สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะมื้อนี้ข่อยกำลังห่อปอเปียะอยู่นะคะ ปอเปียะนี่เป็นปอเปียะอ่า vegetarisk นะคะ vegetarisk ก็คือมังสวิรัตินะคะทุกคนอ่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเอามาพริกมาให้ข่อยนั่นแหละค่ะ เขาน่ะเป็นมังสวิรัตินะคะข่อยก็เลยจะเฮ็ดไปฝากเขา แล้วเฒ่าแก่ก็สั่งอ่าปอเปี๊ยะนำข่อยยี่สิบชิ้นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกอ่าสั่งอ่าอ่าแกงแดง แกงพะแนงไก่นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวข่อยจังค่อยจะเฮ็ดมื้ออื่นเช้านะคะ แล้วก็จะเอาไปให้เขาตอนบ่ายของมื้ออื่นนะคะ ทุกคนข่อยก็เลยเฮ็ดอ่าอ่าปอเปี๊ยะ vegetarisk นี่ให้ให้ออกก่อนนะคะ นั่นแหละ ค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็อยู่ข้างนอกนะคะ อ่าเราก็เฮ็ดอ่าก็ก็แก๊กๆอยู่กับรถละค่ะทุกคน อ่ามื้อวานนี้อ่ายามแลงนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วข่อยก็คุยกันกับเลาเรื่องรถห้างสองคันนั่นล่ะค่ะ เราก็เลยให้อ่าอ่าคนเฮ็ดงานอยู่ร้านซ่อมนะคะ อ่าแมคโครแมนปั๊มน้ำมันนะคะจะมีร้านซ่อมรถอยู่หั้นอ่ามาเบิ่งนะคะว่ารถคันแดงๆใหญ่ๆน่ะอ่าคันซ่อมสิเบิดหลายปานใดนะคะทุกคน เพราะว่าเขาน่ะเก่ง เขาน่ะเก่งเกี่ยวกับรถอ่ายี่ห้อนี้นะคะเราถามเขาซื่อๆแต่ว่าคันซ่อมเราจะซ่อมเองนั่นแหละ
สวัสดีครับ F C.
<laughs> They don't see you.
How are you? I am here.
<laughs> โอเค สวัสดีครับไอเย็น
But สวัสดีครับ F C. But there's nothing to see.
<laughs> ได้โอเค
<laughs> See väldigt fina ut.
Ja, jättefina.
Var, var vi bara, bara lite.
อันนี้นะแครอทที่ซื้อมาจากอ่างานอ่าฟักทองนั่นแหละค่ะทุกคน
Mm. Ja, de.
อ๋อ de jättefina. Ja, du kan äta. Tjena det.
Is uh, paprika.
Ja, uh.
Ja, you fixing and then I fix full, okay?
โอเค when I finish this.
Ja,
<laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน
jag är inte hungrig.
โอ้ย แมงแมงแมงอ่ะ แมงมีน่ะค่ะ แต่ว่ามันยังเป็นตัวใหญ่ๆ คือแมงมีมันอ่ามันบินช้าๆคือแมงมีแหละค่ะทุกคน แต่ว่ามันแฮ่งเป็นตัวใหญ่ๆคล้ายๆแมงวันน้อยนะคะมันแฮ่งบ่แม่นแมงวันนะคะ มันก็จะมานำอ่าอ่าผลไม้นะคะ ผลไม้หมากแพรอนนี่แหละค่ะเนี่ยอาจอาจจะเป็นแมงวีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแมงวีฝรั่ง <laughs> เล่นตัวใหญ่ นั่นล่ะค่ะเว้าเรื่องรถต่อ อ่า เอ่อเรารู้จักเขานะคะพอดีเราส่งข้อความไปหาเขาไปถามเขาว่า อ่ารถยี่ห้อนี้นะ อ่าเพราะว่าเขาน่ะเป็นคนช่ำชองเกี่ยวกับการซ่อมรถยี่ห้อนี้นะคะ Chrysler อีหยังนี่ล่ะ ข้อยก็จำบ่ได้ <laughs> อันล่ะค่ะเป็นรถ American car คือกันล่ะค่ะ อันแหละแล้วที่นี่เขาก็บ้านเขาอยู่ทางนี้เขาก็เลยว่าเลิกงานแล้วเขาจะมาแวะเบิ่งให้ว่าซั่นค่ะทุกคนเขาก็เลยมาแวะเบิ่งตอนบ่ายสองนะคะเพราะว่าเขาเลิกงานบ่ายสองเขาไปธุระเขาเลยเลิกก่อนเวลา เขาก็เลยเว้าให้เราฟังว่า มันมีหลายที่ซ่อมหลายหม้องมากคันซ่อมนะแล้วแล้วเอาไว้ใช้ก็จะคุ้มอยู่แต่ว่าคันซ่อมแล้วขายจะขาดทุน อ่าเขาเลยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละเราก็เลยมาคุยกันกับข้อยเขาเลยว่าบ่ต้องซ่อมบ่ต้องเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นเจ้าเฒ่าแล้วตั้งแต่ข้อยซื้อรถอันนี้มาให้เจ้าซ่อมเจ้าก็บ่ทันได้ซ่อมแล้วจักคันข้อยว่าจั่งซี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกให้เขามาเอาจ้างเขามาเอาไปถิ่มค่ะทุกคน <laughs> อ่าตั้งแต่สามปีที่แล้วน่ะก็จ้างเขามาเอารถคันหนึ่งไปถิ่มนะคะพันห้า พันห้าหรือสองพันแล้วก็จำบ่ได้งวดนี้นะ อ่า ต่อเขานะคะได้คันละพันจะเอาถิ่มทั้งสองคันนะคะเพราะว่าคันดำรถคันแรกนะคะเอาอุปกรณ์อ่าชิ้นส่วนที่สามารถที่จะใช้งานได้นะเก็บไว้แล้วนะคะก็เลยตัดสินใจเอาเอาไปถิ่มนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเมื่ออ่าวันเสาร์มื้ออื่นหรือวันอาทิตย์นะคะเขาก็จะมาแกะเอาข้อยก็เลยว่าดีแล้วบ่ต้องเก็บไว้ดอกของห้างคักโพดก็ว่าจั่งซี้นะคะนั่นแหละเราก็เลยไปอ่าคุ้มอ่า อ่าถอดอ่าชิ้นส่วนของรถคาดิแลกนะคะเอาไว้ถ้าอ่าซ่อมรถอ่าของข้อยถ้ารถของข้อยห้างนะคะแล้วก็รถของเราคันอีกคันหนึ่งนะคะทุกคนนั่นแหละ <laughs> นั่นล่ะค่ะ แม่นซ่อมก็แม่นซ่อมใช้ ก็ก็บ่คุ้มหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นรถรถห้าง แล้ว อ่าพ่อใหญ่อเล็กน่ะแต่ก่อนน่ะเราถามซื้อ พ่อใหญ่ก็บ่ขายให้เพิ่นน่ะค่ะทุกคนข้อยว่าจะว่าแพงไว้เฮ็ดหยัง นั่นแหละแล้วทีนี้เพิ่นก็บ่ซื้อแล้วมันก็ฮ้างแล้วเนาะ มันก็ซ่อมบ่ได้แล้ว บิเกทาลีข่อยก็ใส่ไข่อยู่ดอกค่ะ ค่ะแล้วอีกเรื่องนึงก็เรื่องที่ อ่าข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งว่าจะขายบ้านย้ายไปอยู่ภาคเหนือนั่นล่ะค่ะแล้วก็เว้าให้ลูกชายหล่าเลาฟังนะคะเพิ่นเขาก็พากันดีใจว่าพออ่าจะย้ายไปอยู่ใกล้จะได้อ่าให้พ่อซอยอ่าตัดไม้ว่าซั่น <laughs> ข่อยอยากหัวนะคะเพิ่นก็เบิ่งบ้านอ่าราคาถูกๆไว้ให้นะคะหลังละ สองแสนเก้า ว่าซั่นค่ะทุกคน เพิ่นเลยส่งอ่า อ่าลิงก์มาให้เบิ่งนะคะ ก็อยู่ในป่าแล้วก็บ่ไกลจากทะเล แม่น้ำนะคะ อ่าไกลก็บ่บ่ถึงอ่าสามกิโลว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละแล้วทีนี้ อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลยว่าเธอไปบ่ว่าซั่น <laughs> ข้อยก็เลยว่าโอ้ยมันบ่แม่นว่าจะไปมื้ออื่นมื้อฮื้อข้อยว่าจั่งซี้ วางสามปีน่ะสิได้ไปบ่ข้อยว่าจั่งซี้นะคะทุกคนอันนี้น่ะเป็นการวางแผนเป็นการเว้าไว้ซื่อๆข้อยว่าจั่งซี้นะคะ ถ้าข้อยยังทำงานอยู่นี่อยู่น่ะข้อยบ่ย้ายไปไสดอกข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละ <laughs> บัดนี้ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งก็ อ่าอยากให้พ่อไปหาสิ้นเดือนนี้นะคะว่าสิตัดต้นไม้ให้พ่อไปอยู่จากกันอาทิตย์หนึ่งว่าซั่นเอิ้นพ่อไปใช้อีกแล้วค่ะทุกคน พ่อเพิ่นทั้งป่วยทั้งหยัง โอ้ยก็บ่เข้าใจลูกชายเฮียนนี้ นั่นล่ะ คันไปแล้วให้เงินข่อยก็บ่ว่าดอก อันนี้หยัง ข่อยว่าสิบ่เว้าพื้นเขาดอกแต่ว่าบางครั้งมันก็เกินไปนะคะ นั่นแหละข่อยก็เลย ข่อยก็เลยเว้า นี่แหละค่ะ ข่อยเหลือตนพ่อใหญ่นะคะทุกคนถ้าข่อยบ่เหลือตนพ่อใหญ่น่ะข่อยบ่กลับคืนมาหาเลาดอกก็ญ้อนข่อยเหลือตนนี่ล่ะ ตอนเลาป่วยคักๆลูกหลานน่ะฮอดถึงแต่ว่ามาเบิ่งขนาดลูกชายใหญ่น่ะอยู่ใกล้ๆนึง ฮอดแต่ว่ามาเบิ่งถ้ารออั่นฟังว่า พ่อจะได้สมอเลมื้อใด เอ้าข่อยคือเว้าพื้นเขาคักแท้บาดนี้ นั่นแหละเขายังเข้ามาเบิ่งคลิปข่อยอยู่ <laughs> เขาเข้ามาเบิ่งเขาก็มาอ่านคอมเมนต์นั่นล่ะค่ะ นั่นแหละ นะข่อยก็เลยอั่นเหลือตนเลานะคะทุกคน โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด เลาก็เหลือแต่วิญญาณนั่นล่ะตอนนี้ ก็ส่ำข่อยตอนที่ข่อยทันได้พ้อเลาน่ะค่ะข่อยก็เหลือแต่วิญญาณคือกันเพราะว่าข่อยน่ะ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดน่ะค่ะ จั่งค่อยสิมีเงินใช้ <laughs> นั่นล่ะค่ะตอนนั้นข่อยก็มืดแปดด้านคือกันคือพ่อใหญ่ฝรั่งตอนนี้ล่ะ แต่ว่าเลาโชคดีที่ข่อยน่ะมีงานทำนะคะ <laughs> แล้วข่อยตอนนั้นข่อยก็โชคดีที่เลาเข้ามาในชีวิตข่อยนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็ถือว่า อ่า โชคชะตาเนาะค่ะ คันบ่มีเลาป่านนี้ข่อยก็ ระหกระเหินอยู่ไสบุ <laughs> หรือว่าจะได้สามีเศรษฐีก็บ่รู้ล่ะว่าติ <laughs> เว้าไปซั้นล่ะค่ะทุกคน หาแนวเว้าซื่อๆ ดวงข่อยก็สิมีแค่นี้ล่ะค่ะ แม่นสิอยากได้เศรษฐีปานใด ดวงเราบ่มีเราก็บ่ได้คือเก่าล่ะค่ะทุกคน ข่อยมีอ่าเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะทุกคน แกน่ะก็ อ่า มีแฟนฝรั่งหลายคนนะคะ แต่ว่า อายุถึงสี่สิบไปบุ เดี๋ยวตอนนี้ข้อยก็จำบ่ได้ <laughs> อะล่ะค่ะ ตอนที่รู้จักกันกับแกน่ะ แกเพิ่งจะได้ อ่า เท่าใดสามสิบเองค่ะทุกคน ตอนนั้นข่อยสี่สิบสาม สี่สิบสามข่อยพ้องกับพ่อใหญ่ ฝรั่งนั่นแหละ ข่อยเกิดก่อนเขาสิบสามปีนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้อั่นติดต่อกันมาโดนนะคะทุกคน เพราะว่าข่อยน่ะเปลี่ยน Facebook ดู เนื่องจากว่าข่อยจำ password บ่ได้นะคะ <laughs> นั่นแหละ ข่อยก็เลยอ่ามีมี Facebook หลายอัน account นะคะ นั่นล่ะค่ะเพื่อนรุ่นน้องข่อย ก็เลยอ่าได้มาคุยกันอีกนะคะ ก็เว้ากันถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกัน นะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะแกก็ยังบ่ทันได้มีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่นะคะ เพราะหยังเพราะว่าแกน่ะเลือกแต่คนรวยๆ <laughs> นะคะคนรวยๆน่ะเขาก็จะไปหาคนรวยคือกันนะคะทุกคน ก็ ซุมื้อนี้น่ะมันหาคนรวยอีหลีอีหลอน่ะยากอยู่ดอกค่ะ คันเราโชคบ่ดีอีหลี ตอนนี้น่ะข้อยก็บ่ได้คิดอิหยังเกี่ยวกับเรื่องรวยจนเลยค่ะทุกคนข้อยคิดแต่ว่า อ่าเฮ็ดทำวันนี้ให้ดีที่สุดตื่นขึ้นมาเราจั่งค่อยบ่มีเรื่องบ่มีปัญหาให้หนักใจนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดมื้อนี้ดีแล้วจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ ทุกคนคะเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยห่อปอเปี๊ยะเสร็จก่อนนะคะเราจึงค่อยคุยกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยพ่อใหญ่ฝรั่งเลาสิเฮ็ดแนวกินเอาเองนะคะมื้อนี้เพราะว่าข่อยบอกเลาเฮ็ดนะคะ อ่าอาทิตย์ก่อนน่ะเลาก็เฮ็ดอ่าสตูเนื้อนะคะแซ่บแซ่บเนื้อที่ซื้อมาจากอ่า ลูกค้าที่อ่า อ่าเป็นลูกค้าอ่าบลูเบอร์รี่ข่อยนั่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นอ่าอ่าฆ่าเนื้อขายนะคะ อ่า ฆ่าเนื้อขายอะนะ เพิ่นบ่ได้ฆ่าเองดอกค่ะทุกคน ตอนแรกข้อยเข้าใจว่าเพิ่นฆ่าเอง เพิ่นน่ะเอาไปให้อ่าบ้านเราก็สิเอิ้นปศุสัตว์แม่นบ่ค่ะที่เขามีมีหมอสัตว์น่ะตรวจเนื้อน่ะค่ะว่าเนื้อน่ะดีบ่คันเนื้อบ่ดีมีอ่าเชื้อโรคบ่ติดเชื้ออิหยังบ่จั่งซี้คันเนื้อบ่ดีเขาก็บ่บ่ขายขายบ่ได้น่ะค่ะจะต้องอ่าเนื้อจะต้องดีจะต้องสะอาดจะต้องปลอดโรคคักๆน่ะค่ะถึงจะขายได้นั่นแหละพ่อใหญ่ซื้อมานำเพิ่นสองร้อยก้อนน้อยๆหนึ่งแต่ว่าก็แซ่บแซ่บเนื้อดีค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนเราจึงค่อยคุยกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองดูแลสุขภาพออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆนะคะอ่าตอนนี้นะข้อยนะกินน้ำอุ่นทุกเช้าเลยนะคะเพราะว่าอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับอ่าอ่าระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ฝึกโยคะอ่าเรื่องระบบขับถ่ายแต่จริงๆก็ฝึกโยคะประจำนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็ก็บ่ช่วยได้หลายดอกค่ะแต่แต่ช่วงนี้ก็จะดื่มน้ำเยอะแล้วก็น้ำบักนาวน้ำซีทรูนน่ะค่ะอ่าบักนาวสีบ้านเรานั่นล่ะค่ะนั่นแหละก็เอ่ออาทิตย์นี้นะก็เข้าห้องน้ำทุกเช้าเลยล่ะค่ะต้องขอบคุณอ่าคำแนะนำของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เขียนคำแนะนำมาบอกเพราะความเป็นห่วงเป็นใยมาดามบ้านนอกนะคะค่ะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย